ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผม ครับมาดูกันนะครับผมสรุป คุยกันหลังลาวออกนะพี่น้อง FC ครับผม มาเบิ่งกันพี่น้องผู้ชม ลาวพัฒนาวันนี้นะครับผมวัน อ๋อประทานโทษครับผม วันที่10ถึงตัวเนาะ ไปใช้วันที่16จังได้พี่น้อง <laughs> วันจันทร์ที่10นะครับผมวันจันทร์ที่10เด้อพี่น้องท่านโทษครับผม ไปใช้เด็กไงเสยวันเห็นไหม อ่ะ สรุปผลออกลาวพัฒนาหรือคุยกันหลังลาวออกนะผู้ชมเนาะ คุยกันหลังลาวออก เลข6ตัว นะครับ6ตัวก็มี7 4 3 6 1 1 7 4 3 6 1 1นะพี่น้องชม ส่วนเลข3ตัว611นะครับ611นะครับผมเลข3ตัว ส่วนเลข2ตัวล่าง36มีใครโชคดีกันบ้างครับผมยกมือขึ้นนะครับ ถ้าไม่โชคดีตามกันต่อนะครับผม ตามกันต่อวันพุธกันพี่น้องตามวันพุธกันต่อ งวดนี้วันที่10มาเบิ่งกันพี่น้องชม ทั้งหมดมี8สำนักนะครับผม8สำนัก เข้ากี่สำนักกันนะครับผมมาดูกันนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมเอาไว้ตรงนี้กันจักหน่อยนะครับเนาะ <coughs> สำนักแรกครับผม สำนักแรกของปู่40นะครับปู่40มาดูกันนะครับเลขวิ่งนะครับผม วิ่งรูด มาบนล่าง1กับ2เข้าที่เลขวิ่ง1นะครับผมเข้าที่เลขวิ่ง1บน นะครับพี่น้องเข้าเลขวิ่งบน1ส่วนจับคู่ จับคู่กับว่าเขานะพี่น้องชมเนาะจับคู่กับมี1 3 1 4 1 6 1 9 2 3 2 4 2 6นะเขียดไป1แต้ม29ไม่เข้าเข้าแต่เลขวิ่งของปู่40กันนะครับผมเข้าเลขวิ่ง1นะครับ611นะครับ ทีนี้มาดูสำนักที่2สำนักที่2 หลวงพี่ดาวดวงใหม่นะครับผม สำนักที่สองหลวงพี่ดาวดวงใหม่ นะครับผม ลาวพัฒนาวันจันทร์ที่10กันนะครับผมวันจันทร์ที่10ให้วิ่งบน9กับ4มา9กับ4ไม่มีนะครับผมหลุดไปจับคู่95 96 97 40 45 47หลุดไปนะครับผมบนหลุดไปทีนี้มาดูล่างกันนะครับผม ล่างว่าเข้ากันไหม วิ่งรูดล่าง3กับ8เข้าที่3กันครับผม เน้น3เข้าที่3กันนะครับผมเข้าเลขวิ่งนะครับ3ล่าง นะครับผม ส่วนจับคู่ก็38 39 30 86 87 89จับคู่ไม่เข้าเข้าเตะเลขวิ่งอีกแล้วครับผม หลวงพี่ดาวดวงใหม่ นะครับมาดูกันครับผมสำนักที่3นะครับผม สำนักที่3ใช่หรือไม่ สำนักที่3กันแล้วนะครับผม สำนักที่3ของปู่สมดีวิ่งบนล่างปู่สมดี เลขติดเลขข้างเคียง ก็มี3กับ6กันอยู่นะครับ จับคู่วิ่งรูดหาวิ่งรูดก่อนวิ่งรูด3กับ4เข้าที่3ครับผมเข้าที่เลขวิ่ง3กันเด้อพี่น้องครับผม เข้าที่เลขวิ่ง3ล่างกันนะครับผม มาดูกันจับคู่3 4 3 4 3 5 3 7 6 7 6 3 6 3ล่างเข้าตัวกลับนะครับพี่น้องผู้ชม เข้าตัวกลับนะครับปู เข้าตัวกลับ ล่าง แต่มันออก3 6เข้าตัว6 3ให้6 3มันออก3 6ออกตัวกลับนะครับออกตัวโต๊ด ของปู่สมดีเข้าตัวโต๊ดนะครับผม75 76 38 85นอกนั้นไม่มีนะครับผม จับคู่เข้าตัวโต๊ดแต่เลขวิ่งเข้าตรงๆ3ล่างนะครับผม ส่วนจับคู่ก็63เข้าตัวโต๊ดมันออก36นะครับผม ดูสำนักที่4กันนะครับผมสำนักที่4กันนะครับว่า ของปู่07นะครับปู่07นะครับ ปู่07วิ่งบน วิ่งบนวิ่งรูดบน2กับ3เข้าที่3นะครับผม นี่ครับเข้าที่3แต่ไปเข้าล่างนะครับผมให้บนไปเข้าล่าง มาดูจับคู่6 2 6 3 6 3เข้าตัวโต๊ดอีกแล้ว ปู่สมดีก็เข้าตัวโต๊ดปู่เกต2ก็เข้าตัวโต๊ด ให้บนไปลงล่างนะครับผมปู่07ให้บนลงล่างให้ล่างขึ้นบน เป็นอย่างนั้นนะครับพวกปู่07เด้อ เข้าตัวโต๊ดนะครับเข้าตัวโต๊ด63แต่มันออก36นะครับผมนี่ครับ ว่าจับคู่ มาดูล่าง วิ่งรูด9กับ0นะครับผมไม่เข้าแล้วครับเลขวิ่ง มาดูจับคู่ 9 8 0 8 1 8 9 9 0 9 1 9 9 0 0 0 1 1 0 0 1 0ไม่เข้านะครับผม เฉียดไป1แต้มเหมือนกันนะครับผม เข้าแต่เลขวิ่ง บน3นะฮะแต่ไปลงล่างนะครับผม กับจับคู่ตัวโต๊ดนะครับ เอามาดูสำนักที่5กันครับผม สำนักที่5หลวงพี่ดาวหลวงพี่แขกนะครับผม ท่านผู้ชมหลวงพี่แขกกันนะครับหลวงพี่แขก ให้วิ่งรูด วิ่งรูดบนล่าง4กับ6ก็เข้าที่6กันนะครับผม เข้าที่6กันนะครับ เข้าเลขวิ่ง6ล่างกันนะครับผม ดูจับคู่ จับคู่6 4 2 4 2 4 6 9 6นะครับผม4 2 4 6ไม่มีนะครับผมจับคู่เข้าแต่เลขวิ่ง เข้าแต่เลขวิ่งเด้อของหลวงพี่ดาวดวงใหม่ของหลวงพี่แขก ประทานโทษครับผม มาดูสำนักที่6ของพ่อแหล่คนนอนนานะครับผม พ่อแหล่คนนอนนาเป็นยังไงบ้างครับ วิ่งรูดบน7กับ6นะครับผมจับคู่ มีแต่70 90หลุดไปนะครับผมของพ่อแหล่ วิ่งล่าง วิ่งรูดล่าง6กับ2เข้าแต่เลขวิ่งอีกแล้วครับผม ของพ่อแหล่เข้าเลขวิ่งล่าง6ตรงๆนะครับผม เข้าเลขวิ่ง6ตรงๆจับคู่6 65 24 69 60นะครับผม ไม่เข้าจับคู่ไม่เข้าพ่อแหล่คนนอนนาเข้าแต่เลขวิ่ง6ล่างกันนะผม ล่างตรงๆครับผมเข้าแต่เลขวิ่ง มาดูต่อนะครับผมสำนักที่7นะครับ ลาวพัฒนาของเจเลขวิ่งเงินล้านนะครับผม เจเลขวิ่งเงินล้าน งวด นี้สับมาอยู่ด้านนี้ วิ่งรูดบนล่าง3เข้าที่3เลขวิ่งนะครับผมเข้าแต่เลขวิ่ง นะครับผมเลขวิ่ง3จับคู่ไม่เข้านะครับผมมี30 33 35ไม่ถึง1แต้มนะครับผมนอกนั้นหลุดไปนะครับผม หลุดไป เข้าแต่เลขวิ่งเจเงินล้าน เจเลขวิ่งเงินล้านเข้าเลขวิ่งกันนะครับ มาดูกันครับผมสำนักสุดท้ายสำนักที่8นะครับผม สำนักที่8ของ พ่อแต้มตำลาวนะครับผมพ่อแต้มตำลาววิ่งรูดบนล่าง3กับ4เข้าที่เลขวิ่งอีกเหมือนกันนะครับผมงวดนี้ บรรดา8สำนักดังเข้าแต่เลขวิ่งนะครับผม เข้าเลขจับคู่เข้าตัวโต๊ด2สำนัก จับคู่มี4 4 9 4 0 4 1 3 9นะ3 9 3 0 3 1 2 9 2 0ไม่มีจับคู่ไม่มีจับคู่หลุดไป เข้าแต่เลขวิ่ง เด้อพอแต้ม นะครับผม สรุปแล้ว ทั้ง8สำนัก เลขวิ่งไม่เคยหลุด <laughs> เลขวิ่งไม่หลุดทั้ง8สำนักเลขวิ่งไม่หลุดนะครับผม แต่จับคู่นะครับผม ของ ทบทวนอีกครั้งหนึ่งของปู่40เข้าเลขวิ่ง บน1ของหลวงพี่ดาวดวงใหม่เข้าเลขวิ่งล่าง3หลวงปู่สมดีเข้าเลขวิ่งล่าง3จับคู่เข้าตัวโต๊ด6 3ของหลวงปู่07เข้าเลขวิ่งบน3ให้บน3เข้าตัวโต๊ด6 3ให้บนแต่ไปลงล่างนะครับผม ของหลวงพี่แขกให้เลขวิ่ง4กับ6เข้าเลขวิ่ง6จับคู่ไม่เข้านะครับผม ของพ่อแหล่คนนอนนา เข้าแต่เลขวิ่ง6นะครับผม6ล่าง6ล่างตรงอยู่แต่จับคู่ไม่ถูกนะครับผม ของเจเลขวิ่งเงินล้านเข้าเลขวิ่ง3ล่างแต่จับคู่ไม่ถูกเข้าแต่เลขวิ่งนะครับผม สำนักสุดท้าย พ่อแต้มตำลาวเข้าแต่เลขวิ่งอีกครับผม สรุปแล้ววันนี้ แตกแต่เลขวิ่งนะครับผม ตัวกลับก็ยังถือว่าเข้าอยู่นะครับผมแต่ ไม่ค่อยเต็มร้อยคือเข้าตัวโต๊ดนะครับผมแต่เลขวิ่ง เข้าตัวตรงมีสำนักเดียวคือปู่07ให้บนลงล่างเท่านั้นนะครับผม8สำนักแตกเลขวิ่ง ทั้ง8สำนักครับผมเอาไว้เจอคลิปหน้าคลิปนี้ ตามต่อกันวันพุธ ที่ 12ครับผม